อ่ะดึงขี้ได้
อืม
โอ๊ย แก้มนิ่มจังเลยอ่ะ
เฮ้ยจำเราได้ปะเนี่ยจำไม่ได้จำไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ
เออจำไม่ได้เลยอยู่
เอ้ยยังไม่เคยเจอเขาเลยแอม
เราไม่เคยเจอกัน
เออ ไม่เจอเราสองคนอ่ะ ไม่เคยเจอเลย
ชีวิตยังต้องอีกสักซีดหนึ่ง
หลายปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มองอยู่ไกลมากแบบ
ชื่ออะไรนะ
ชูชู
เอมมี่
เอ็มเอ็มมี่
เรียกมี่พอเรียกมี่พอก็ได้
เออ
เรียกสั้นๆยาวมันจะไม่จำหรอก
เรียกสั้น
เฮ้ยเห็นสิวเต็มเลยอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราเล่น
เออ
เอ้ยเดี๋ยวนี้สิวน้อยลง
เฮ้ยสิว
เออ
แล้ว
น้อยสิวน้อย
เดี๋ยวนี้สิวน้อยอ่ะแต่ก่อนสิวเยอะมากแต่ละรูปที่ถ่าย
อุ้ยเดี๋ยวนี้หล่อขึ้น
ๆเฮ้ยกล้องเราเองมากอ่ะ ไม่มีสิวสักเม็ด มันค้างแล้ว มันพังแล้ว
อุ้ยร้อนมากอ่ะ
ขอแว่นด้วยครับขอขอบคุณครับ
ให้เพื่อนมาแค่นี้ใช่ไหม
ขอสักสามคน
นี่
หมด
เล่า
พี่คนนี้คุ้นๆนะ
ไม่เล่า
น่ะ
เราต้องคุยกัน
เออยิ้ม
ดาวอย่าให้โหลดาวแตกนะ
เฮ้ยพับแขนหน่อยก็ได้นะ พับแขนหน่อย
อะไร โอ้โหทำตามทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
สั่งเลยก็ทำ ไปตัดไปตัดเสื้อกล้ามอีกรอบนึง
ว้า
เออพับพับพับอย่างสวยงาม
ทำทำอย่างนี้รักตายเลย
ระเบิดแล้ว
นี่แอดมินนะแอดมิน
ระเบื่อเธอแล้ว
เออ
ไม่จริง
เออมั่งไม่สนใจ
เรา
พี่เอิร์ธ
หรอก
ล้อเล่น เอ้ยเฮ้ย
พี่เอิร์ธ
เพื่อนน่ารัก
เฮ้ย
ทักทายแอดมินหน่อยแอดมิน
จำกันได้ปะ
โอ้โห
จำได้เอาจริงๆจริงๆ
เป็นคนที่กินเออดังที่สุดแล้ว
จำได้แต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
จำไว้ชื่อกี้
ไปไปทีเชิ้ตอ่ะ ที่ไปทีเชิ้ตอ่ะ
เออเออเออ
เนี่ย
เฮ้ยแล้วเราอ่ะ
แล้วเราเราเจอเราที่ไหนครั้งแรกเจอเราที่ไหน
เออเราคุยกันครั้งแรกที่ไหน
เขาอ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
เอ้ยเขาเจอสงกรานต์
ทีเชิร์ทีเชิร์เราเจอกัน
จริงป่ะ ที่อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเลยป่ะ
จำจำไม่ได้เลย
ใช่ เราแยกสองแถวจำคนนี้ได้ไหม
การ
โอ้ย
จำคนนี้ได้ไหม
คนเนี้ยจำคนเนี้ย ที่มาจุกอ่ะที่มา
แม่งตาย
เออ
จุกอ่ะ
ละ
เราเจอกันที่ไหน
เอ้ยที่มาจุกอ่ะ
ให้กูจำทุกคนเลย
เออเขา เออเขาตอบ
ไม่ต้องจำก็ได้
เออเราเจอกันที่ไหน
จำจำต้อง
ฮะ
เจอกันที่ไหน
จำที่ไหน
ไม่ต้องจำเราก็ได้
เราเราเจอกันในวิทยุเว้ย
ไปล่อพีทมาไปล่อพีทมา
ถ่ายคลิปให้น้องนิ้งหน่อยดิ
ยาวอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปน้องนิ้งก่อน
ปิงปิง
เออ ใช
เออถ่ายคลิป่น้องนิ้ง รู้จักน้องนิ้งด้วยเหรอ ใครวะ
น้องมะเร็ง
โอ้
โอ้โหไปจำเขาอย่างนั้น
โอ้ยแรง
จำอย่างนั้น
โอ้ย
ร้ายแรง
มัน
เอานะเอานะ
มาก
เฮ้ยขอขอคนเดียวว่ะ
น้ำใครเหรอใครวะ